สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปการมางานคอนเสิร์ตรุ่นที่สามนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศ เห็นการแสดงทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ คือก่อนที่ผมจะนั่งรีวิวคอนเสิร์ตใช่ไหมผมเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ผมลอยมาก ฉันจะพาเธอลอย แล้วก็ไร้ energy ไร้พลังงานมากทุกคน ตั้งแต่แบบผมผมขับรถมาเลยเว้ย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อสองวันก่อนก็คือวันพฤหัสใช่ไหมผมเป็นหวัดเว้ยทุกคน และเสียงไม่มีเลย คือมันระคายเคืองคอมาก ทีนี้วันศุกร์อะผมไปทำงานมาเว้ยทุกคน ซึ่งมันเป็นงานที่แบบเออมันต้องตากแดดทุกคนเข้าใจ feel ป่ะแล้วมันเดินวิ่งตลอดอะไอหวัดอะมันก็ดีขึ้นแหละ แต่มันไอตรงเนี้ยมันแลกกับการที่ผมต้องเสียพลังงานไปเยอะเว้ย เออแล้วผมก็กลับถึงบ้านอีกปุ๊บ ตอนแรกผมจะไม่จัดรายการสนทนาแบบเซอร์แล้ว เออคือบอกพี่ๆเขาเลย แต่ว่าหัวข้อมันหัวข้อเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเนี่ย ซึ่งเราจะไม่มาก็ไม่ได้เนาะ ก็เลยแบบสุดท้ายเข้าไปกลางรายการเลย แล้วก็อยู่จนจบเลย ซึ่งตอนนั้นก็คือเหมือนงานยังไม่เสร็จด้วย แล้วก็นั่งทำงานจนเสร็จอะมันก็ดึกมากๆแล้วอะพอตอนเช้าก็ต้องตื่นเพื่อที่จะขับรถจากสุพรรณมากรุงเทพต่อ ผมพยายามโดบกาแฟเติมพลังงานที่แบบว่าเอ้ยมันให้ช่วยแบบกระตุ้นอะไรได้อะไม่ช่วยเลยทุกคน เป็นการดูดนตรีที่ผมไร้อารมณ์มากๆเลย คือถ้าเพลงมันไม่พีคจริงๆเนี่ยผมก็ไม่แบบกรี๊ดกร๊าดเรียกเวอร์วังทุกคนเข้าใจปะมันมันก็มีแหละบางเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าเออมันมีเพลงไหนบ้างนะผมนั่นแหละเออแต่แต่เกริ่นให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนโดยโดยเข้าใจกันนะแต่คอนดีเออ spoil ไว้เลย อันดับแรกเลยพี่แบงค์ฉลัดนะครับ ให้ผมมาแล้วเขาบอกว่าซันลองเปิดเลยไหมผมก็เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเปิดในคลิปแล้วกันครับคือใครผมยังไม่รู้เลยตามตรงเขาบอกให้ลองเปิดด้วยนะ อ๋อเป็น magnet เหรอเฮ้ยเดี๋ยว เห็นแค่ปากคิดว่าน่าจะใช่แหละเพราะแบบช่วงนี้โดนแซวบ่อยมากคนนี้ โมเน่ พี่แบงค์ครับผมผมเปิด magnet แล้วนะครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ
โอ้ครับไม่เป็นไรครับ
magnet น้องโมเน่ ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
อ่ะเชิญเลยนะครับสำหรับ wristband นะครับผมสามารถเข้ามารับได้เลยนะครับ
ก็ทุกคนครับ ผมอยู่ในคอนมาก็ประมาณสามชั่วโมงเนาะ เข้าบ่ายออกสี่โมงเย็นแล้วผมกินกาแฟมาค่อนข้างแบบปวดฉี่มากเลยทุกคนอยากเข้าห้องน้ำมากเลยตอนเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนในยูเนียนมอลล์นะทุกคนเดี๋ยวต้องถามคนแถวนี้เนาะเผื่อแบบเขารู้ว่าห้องน้ำไปไหนนะครับ เอ๊ะถามใครดีวะเฮ้ยคนนี้แล้วกัน น้องครับน้องครับโทษนะครับ
ว่าไงคะ
เอออยากจะถามเดี๋ยวครับว่าเออห้องน้ำ
รบกวนนะครับสำหรับท่าน
อยู่ตรงไหนครับน้อง
หนู
รอคิวอยู่นะครับผมไม่ยืนเกินแนวรั้วนะครับผม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะหนูไม่ใช่คนที่นี่
จะต้องเปิดทางให้ท่านอื่น
เอ้าแล้วน้องเป็นคนที่ไหนครับ
ด้วยนะครับผม
หนูเป็นคนทุกที่เลย
ประตูที่ทุกท่านจะต้องออกนะครับผมประตู วี ไอ พี ครับสำหรับที่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับอันนี้น้องน้องโมเนาะ
ซื้อแบบ bundle pack มานะครับผมแต่ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะโมมานะคะจากช่องโมโมเลสค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวเลย
ไปรับได้เลย
น้องมาจากเชียงใหม่เลยนะทุกคนเพื่อมางานคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับผมเรามากรุงเทพเป็นครั้งแรกเลยไหมครับ
โซนวี ไอ พี นะครับ เชิญเลยนะครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่านานๆทีมา
อื ครับผมก็มาดูอันนี้คอน ซี จี เอ็ม เฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่เลย
อ่าครับผม
ได้รับ wristband แล้วออกทางด้าน
ก็เป็นหนึ่งในชาวใจเผลอของเรานะครับผมซึ่งนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่แบบว่าได้มีโอกาสเจอน้องตัวจริงนะเพราะว่า
ประตูเอสี่เลยนะครับผมยืนรออยู่นะครับผมรบกวนไม่ยืนเกินแนวรั้วนะครับผม
ทุกคนเจอกันมาหมดแล้วเขาไปเชียงใหม่ไงเออ
เราจะต้องเปิดทางออกให้ท่าน
ไม่
แต่นี่แบบ
อื่นเดินออกด้วยนะ
ยอมไปเชียงใหม่ไง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปหาบ้างอ่าแบบไปเที่ยวเชียงใหม่หน่อยครับผมเฮ้ยได้ข่าวนี้เราก็ทำ
ได้เลย
TikTok อยู่แล้วตอนนี้
ใช่แล้ว
เฮ้ยดาวดาว TikTok เนี่ยขอขอเกาะดังได้ไหมครับอยากดังมากเลยอ่ะ
ได้เลยค่ะก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ <laughs> ใครก็มาเนี่ยเนาะเดี๋ยวก็ให้น้องไปดูคอน ซี จี เอ็ม นะครับผมขอบคุณน้องโมมากที่มาเจอกันในคลิปครับผมขอให้สนุกกับคอนเสิร์ตครับผม
อ่า โย่
มาโอเคทุกคนรีวิวคอนเสิร์ต Rabbit in Wonderland นะครับผมเนี่ยมันเพิ่งจะแบบมาดีดตอนจะเล่าเนี่ยไอตอนที่มันเสร็จคอนแล้วเนี่ยเออแล้วมันไม่ดีดตอนดูคอนไงทุกคนเออแต่ไม่เป็นไรครับเอาตั้งแต่เข้าไปในฮอลเลยคอนเทนต์ตอนเดินเข้าไปในฮอลนะครับผมลืมป้ายโปรเจกต์ไปคือตอนนั้นมือมันเต็มมากแล้วไม่อยากถืออะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมผมเดินเข้าไปปุ๊บมันจะมีคนแจกโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะซึ่งผมก็โบกมือว่าไม่เอาครับแล้วผมก็เดินเข้าไปเลยเว้ยแล้วผมไปนั่งที่ใช่ป่ะปุ๊บเห็นว่าคนข้างๆอ่ะเขามีป้ายเป็นรูปปาเอญ่าผมก็เศร้าเลยแบบเฮ้ยหรือมันคือป้ายโปรเจกต์ปาเอญ่าวะแล้วเราไม่ได้หยิบอะไรเงี้ยก็เศร้านิดนึงแต่ก็คิดอยู่ว่าแล้วมันจะเป็นโปรเจกต์อะไรวะเออเพราะว่ามันก็ไม่ใช่วันเกิดน้องไงวันเกิดน้องก็เลยมาแล้วทุกคนสรุปผมก็ไม่รู้ว่าคือป้ายอะไรนะแต่ว่าโปรเจกต์จริงๆอ่ะคือโปรเจกต์วันเกิดโมเน่แล้วก็เกรซนะครับเข้าไปนั่งปุ๊บระหว่างรอคอนเริ่มเนาะก็ผมเข้าไปก็มันก็ใกล้ๆแบบเริ่มโชว์ตอนบ่ายแล้วเนาะก็เห็นเป็น วี ที อาร์ แคปซูลอะไรเงี้ยแบบพูดเกี่ยวกับก่อนเริ่มคอนนะทุกคนซึ่งผมก็สังเกตนะว่าเฮ้ยคือเมมอ่ะรู้สึกว่าไม่ใช่เวอร์ชั่นปัจจุบันอ่ะเหมือนแบบถ่ายตอนเดบิวต์ใหม่ๆอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าหน้าน้องปาเอญ่าในตอนนั้นอ่ะมีความแบบเด็กกว่านี้มากเลยซึ่งแบบเออก็คิดถูกครับเหมือนเป็นแบบว่าแคปซูลไทม์ไลน์เนาะที่เขาแบบว่าตั้งใจทำตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมคือที่นั่งผมผมนั่งโซน ซี แอล นะครับก็คือเป็นโซน C เนาะ สองพัน บาทด้านซ้ายนะครับผมที่นั่งที่ เอฟ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งมันใกล้ๆแบบริมตรงกลางเลยทุกคนแล้วทุกคนเชื่อไหมผมนั่งตรงนู้นเว้ยแล้วผมหันไปทางขวาใช่ป่ะน่าจะประมาณแถว F แหละประมาณ E อะของของแบบที่นั่งที่หนึ่งนะทุกคนเห็นพี่ชายผมสองคนเว้ยก็คือพี่เข็มกับพี่ก้องนะครับผมเออผมก็เลยเดินไปทักแล้วก็ถ่ายรูปกันก็ตามนี้เลยครับผมคือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเพราะก็ไม่รู้ว่าเออแบบจะนั่งตรงนั้นแล้วแบบจะได้เจอกันใกล้ขนาดนี้นะซึ่งผมไปดูคนเดียวนะทุกคนเออไม่มีใครไปกับผมเลยนะผมก็มีพี่แบบพี่แทแหละเออในใจเผลอเนาะแต่ว่านั่งคนละที่กันนะผมโชคดีเหมือนกันที่นั่งตรง ซี แอล เพราะว่าน้องปาเอญ่ากับน้องแพนเค้กโชว์ตรงนี้บ่อยซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่ผมกดบัตรไปแล้วด้วยนะถือว่าเป็นแบบว่าความบังเอิญเนาะเราเริ่มกันที่เพลงเลยดีกว่าเนาะนั่นแหละก็เปิดมาเป็น Heavy Rotation นะครับผมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม setlist ช่วงแรกอ่ะผมจะชอบ ปรากฏการณ์รักนะครับผมเพราะว่าเออชอบแต่ใน เธียเตอร์ แล้วเนาะแล้วก็ทีม Third Gen โอชินะครับอันนี้ก็เออสีสันดีนะครับเป็นทีมซอเสือนะครับผมปาเอญ่าคืออะไรนะสวยสะบัดแล้วผมจำไม่ได้แล้วทุกคนนั่นแหละก็ฮาดีแพนเค้กสะดุดนะครับผมเอออันนี้ก็ฮาดีเหมือนกันทุกคนถือว่าเป็นคอนเทนต์ไปนะครับหลังจากนั้นก็น่าจะ เอ็ม ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็นี่เลยเพลงนี้เลยเออแบบปรากฏการณ์สุดๆทุกคนเป็นเพลง unit นะครับผมคือผมก็ชอบทุก unit แหละแต่ถ้าเอาที่แบบทำให้คนที่แบบว่าไม่มี energy อ่ะแบบไม่เต็มร้อยอ่ะแม่งแบบดีดขึ้นมาได้ชั่วขณะเลยก็คือเพลงนี้เลยทุกคนเปจิกี้ครับ คือผมว่าแล้วมันต้องมีแหละคือไอตอนที่แบบว่า intro ขึ้นรู้เลยว่าต้องเป็นน้องแน่ๆคือยังไงก็คือน้องอ่ะความรู้สึกในใจมันบอกไว้ว่ายังไงก็ต้องแบบเป็นปาเอญ่าเนาะเออเป็นเปจิกี้นะครับโอ้โห คือภาพตอนนั้นอะแบบแรกที่คิดเลยนะเว้ยมันนึกถึงภาพไอตอนไอดอลนันเตะโยโมนาอิเดะไอตอน Circle Jam มาทุกคนเออเวอร์ชันนั่นเลยแบบโหแต่ละเพลงแต่ละคนอะไรมันจะแบบว่าเป็น damage ขนาดนี้นะทุกคนก็นั่นแหละทำให้ผมแบบดีดขึ้นมาได้ชั่วขณะแล้วก็ไอตอนท่อนแบบน้องกลางขาแบบเหยียดสุดอะโอ้โหสุดยอดชื่นชมขามีนะทุกคนแล้วก็ไล่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เป็นเพลง setlist แบบว่าเออใน เธียเตอร์ ก็มาบ้างนะครับผมมันจะมีช่วงนี้ไว้ที่แบบผมโคตรชอบเลยเป็นเพลงแบบหนักๆนะเลยทุกคนก็จะมีแมมมอสแล้วก็เมลอสโนมิจิเส้นทางแห่งชีวิตแล้วก็ River Make Noise และก่อนที่จะเข้า เอ็ม ซี จบด้วยเพลง Rumor ไว้ทุกคนคือ Rumor เนี่ยเราต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับ Rumor เพราะว่า Circle Jam เขาโชว์แบบว่าไอ้นี่ไงทีมแบบทีมครูไงแต่ผมไปทีมคิวไงก็ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เคยเห็นก็แค่ตอนที่มัสลิเออที่แบบ member เต้นกันแบบเปิดเล่นๆอ่ะแต่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะเออก็ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่เคยมีมีความหลังอะไรกับเพลงนี้เลยเพราะว่าไม่เคยฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นเลยเออมันเคยฟังมาผ่านเลยแต่ว่าถ้าแบบว่าเห็นในเวอร์ชันไทยเราก็ไม่เห็นเนาะเพราะมันอยู่ในคอนเสิร์ตไงพอมาเห็นจริงๆอ่ะเออเพลงดีจริงเพลงมันนะทุกคนผมบอกเลยว่ามันมีไม่กี่เพลงจริงนะที่แบบทำให้ผมแบบดีดขึ้นมาได้ชั่วขณะซึ่ง Rumor คือหนึ่งในนั้นเออผมชอบอะจังหวะมันมันมันนะทุกคนแล้วก็เนื้อไทยก็ก็ดีนะจริงๆก็แอบอยากให้แบบว่า เออเอาแบบมามาสักทีเพลงเนี้ย Rumor เนาะเพราะว่าไหนๆก็มีเป็นเนื้อไทยแล้วไง center ไม่แน่ใจนะจะเป็นปาย่าหรือเปล่าเออหรือ ใครสักคนน่าจะปาเอญ่ามั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนแต่ชอบ Rumor หลังจากจบ Rumor ใช่ไหมก็เป็นพี่เชอร์ขึ้นมาพูดคุยเนาะเออก็มีน้ำตาบ้างนะครับผมนี้หน่อยเนาะแล้วก็เป็นแบบว่าเออพี่มิโอริมาแล้วก็พี่นายมานะครับผมนั่นแหละก็ เออเล่าถึงกันว่าเออเขาเป็นแบบคนที่ช่วยในเบื้องหลังคอนเสิร์ตนี้นะทุกคนนี่จบตรงนี้ปุ๊บเพลงต่อไปก็คือเพลงประจำรุ่นเลยครับทุกคนก็คือเป็นเพลง First Rabbit นะครับผมซึ่งความพิเศษคือมีแพมแพมแล้วก็พิมพ์มาร่วมแสดงในเพลงนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการแบบ reunion รุ่นสามครบทุกคนเลยเนาะผมชอบช็อตที่แบบว่าเมมปัจจุบันอะยืนร้องด้านล่างใช่ป่ะแล้วพิมพ์กับแพมแพมอะอยู่สองคนด้านบนแล้วก็เดินลงมาเวทีทั้งซ้ายและขวาเมมก็เหมือนแยกกันไปรับแต่ละฝั่งอะไรเงี้ยเออแม่งแบบดีอะ มันดูมี story ดีอะทุกคนผมไปที่ช่วง encore เลยแล้วกันเนาะหลังจากไอ encore เนี่ยมันจะมีประมาณสามเพลงนะทุกคนก็เปิดด้วยเพลงวิงวาสังไกนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเพลงสุกิดะสุกิดะสุกิดะชอบเธอนะซึ่งเพลงเนี้ย เมมเริ่มเดินลงมาโชว์ข้างล่างแล้วเออแล้วผมก็เห็นปาเอญ่าด้วยเพราะว่าผมนั่งริมทางเดินอะเนี่ยเป็นข้อดีมากเลยนะแบบน้องเดินมาใกล้มากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีในกล้องนะเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายแต่ว่าได้ถ่ายในเพลงต่อไปซึ่งเป็นเพลงรองสุดท้ายก็คือเพลงเด็กดื้อครับทุกคนเออซึ่งผมถ่ายวิดีโอมาฝากทุกคนในคลิปก็ประมาณนี้แหละทุกคน
หรือจะต้องอ้อนให้มากกว่าเดิมหรือจะต้องเติมออร่าเต็มคาราเบลหรือจะต้องโยกย้ายสายบอดเอวฮะอย่าไปขอเซลฟี่ เฮ้ยคำว่ารักคงไม่ beautiful จ้าบอก I love you ลองรู้ดูตอนนี้คือเอาใจเยอะแค่แค่จะขอมันเที่มันสวิตรู้ตัวว่าเป็นเด็กดื้อที่ไม่รู้สาเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะได้แบบเธอ เฮ้ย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 เดี๋ยวเราจะได้แบบเธอ
ทุกคนสังเกตเลยไหมจะเห็นพี่ๆสองคนก็คือพี่เข็มกับพี่ก้องนะครับผมนั่นแหละก็นั่งตามแบบตรงข้ามอย่างที่ผมเล่าไปเนาะน้องแพนเค้กก็เดินผ่านบ่อยมากก็มาโชว์ด้านข้างผมเลยนะครับผมเนี่ยเจ้าของเพลงแบบโชว์ไว้ใกล้เลยโอ้โห exclusive ฟินมากเลยทุกคนหลังจากนั้นก็เหมือนแบบเออเป็นช่วง เอ็ม ซี เนาะแล้วก็ member พูดความในใจทีละคนนะครับผมซึ่งสามคนแรกอะพูดปกติไม่มีอะไรเว้ยแต่พอคนที่สี่อะโยเกิร์ตอะมันมีอะไรขึ้นมาเว้ยก็คือนักดนตรีข้างหลังอะแบบเล่นเปียโนกันแบบปึ๊บปึ๊บบิ้วอะไรเพลงแบบโอ้โหตั้งแต่โยเกิร์ตคนที่สี่ขึ้นไปอะมีน้ำตาทุกคนแต่ละคนพูดดีมากแล้วก็ช่วงที่แบบว่าเออน้องปาย่าพูดผมก็มีแบบ จึงบ้างนะก่อนที่น้องจะพูดอะไรเงี้ยเพราะว่าปาย่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าร้องไห้ยากมากแทบไม่ร้องเลยดีกว่าชีวิตนี้ตั้งแต่ตามน้องมาเคยเห็นร้องอยู่สองครั้งก็คือครั้งแรกเป็นตอนตู้ปลาที่อำลาแพมแพมนะครับผมครั้งที่สองก็เป็นครั้งนี้แหละที่แบบผมเห็นในคอนเสิร์ตรุ่นสามเนาะซึ่งสังเกตได้เลยว่าการร้องไห้ของน้องแต่ละครั้งคือมันเป็นแบบความทรงจำล้ำค่าจริงๆอะเนาะมันไม่ใช่เรื่องเสียใจด้วยซ้ำมันคือเรื่องแบบการที่เราแบบคิดถึงใครสักคนหรือแบบมันเป็น moment ต่างๆนานาที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรเนี้ยมันมันเกี่ยวกับความทรงจำดีๆมากกว่านะครับผมเออผมจะร้องตามเลยจังหวะนั้นอะแล้วน้องก็เหมือนแบบพูดเออผมเข้าใจเลยว่าน้องซ้อมมาหนักแค่ไหนแล้วก็น้องทุ่มเทขนาดไหนนะครับผมรู้เลยว่าแบบน้องอยากให้มาจริงเพราะน้องแบบเหมือนย้ำในตอนพูดตอนนั้นเลยว่าเออเนี่ยนูถึงอยากให้มาเลยแล้วผมแบบจะร้องตามเลยทุกคนคือหลายคนอะคงอาจจะเข้าใจว่าผมอะคงอาจจะไม่ได้มาคอนนี้หรอกเลยใช่ไหมเพราะว่าด้วยที่แบบผมเคยพูดไปหรือว่าใครที่ตามผมในโซเชียลใช่ไหมแต่จริงๆอะอันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะทุกคนก็คือจริงๆแล้วอะคอนเสิร์ตรุ่นสามครั้งเนี้ยผมกดตั้งแต่สองนาทีแรกแล้วด้วยซ้ำครับทุกคนนี่ผมพูดตรงๆเลยไม่งั้นผมคงไม่ได้แบบแถว เอฟ ยี่สิบเจ็ด ที่มันกลางขนาดนี้หรอกผมคงอาจจะได้แบบแถวที่มันตำแหน่งไม่ขนาดเนี้ยเราไม่ต้องรอให้ใครบิวอะรวมถึงแบบปาย่าน้องแพนเค้กคามิโอชิเราอะไรเงี้ยคือผม แค่เห็นว่าเออมันจะมีงานเนี้ยผมก็กดแบบ กดเลยเว้ยเออโดยที่มันไม่ต้องมามีข้อแม้อะไรเยอะมันคืองานครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะเว้ยแล้วมันคือครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเลยนะเว้ยเออคอนรุ่นเนี่ยถ้าผมไม่มามันก็ยังไงอยู่แพนเค้กก็ร้องเหมือนกันโอ้โหผมจะร้องตามเลยแบบคนที่เราแบบตามอะไรเงี้ยแบบร้องไห้เออมันบรรยากาศมาส่งหลังจากนั้นก็เหมือนแบบเออเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดโมเน่แล้วก็เกสเนาะแล้วก็เป็นโชว์เพลง Believer นะครับผมแล้วก็จบนะครับครั้งนี้ไม่มีแบบเมมมารอส่งเหมือน Circle Jam นะครับผมก็คือเดินออกเลยนะเพราะว่ามีคอน ซี จี เอ็ม มาต่อนะครับผมซึ่งที่ผมนั่งถ่ายคลิปตอนนี้ก็คือมีคอน ซี จี เอ็ม โชว์อยู่ด้านหลังกล้องตรงนี้นะครับผมก็นั่งเท่ๆเลยคนเดียวในฮอนี้นะครับผมก็พูดถึงองค์ประกอบอื่นๆเลยเนาะที่แบบเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนี้เนาะก็หลักๆเลยอะดนตรีส่วนใหญ่ก็จะเป็นดนตรีสดนะครับผมซึ่งผมชอบมากดีมากเลยแบบเออมันมันมันดีอารมณ์ถึงดีนะครับแต่ว่าก็จะมีบางเพลงที่แบบว่าเปิดเป็น beat เอาคือผมสังเกตได้นะว่าเพลงเมงน้อยอะมันจะมีจังหวะร้องกับจังหวะดนตรีอ่ะมันเหลื่อมกันเว้ยอันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะแล้วก็จะมีเหมือนแบบ unit ของแพนเค้กอ่ะจำชื่อ unit ไม่ได้แล้วเหมือนว่าชุดแพนเค้กอ่ะเป็นสีฟ้าหรือเปล่าแต่ในจอที่ในเวทีอ่ะขึ้นเป็นสีม่วงเว้ยเออคือสีมันเพี้ยนแต่สีคนอื่นปกตินะเออแล้วก็ผมชอบภาพแบบว่าโทนภาพที่มันขึ้นในจอนะมันดูมีความแบบเป็น scene cinema ดีเวลาตัดไปตรงนู้นตรงเนี้ยเออมันมันดูแบบสวยอ่ะเออผมชอบมากเลยอะไรก็เป็นประมาณนี้คร่าวๆครับผมของคอนรุ่นสามนะครับถามว่ามันดีไหมจริงๆมันดีมากเลยด้วยทุกคนแต่แค่ คือสุขภาพผมอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยไงวันเนี้ยเพราะเหมือนแบบเออมันก็เพิ่งแบบเป็นหวัดมาแล้วมันพักผ่อนน้อยไงแล้วมันต้องขับรถไงทุกคนเข้าใจ feeling ผมใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าคอนไม่ดีนะเว้ยเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ก็ยังไม่ได้อะไรหรอกแต่ก็อย่างน้อยก็โอเคที่แบบว่าเออเราได้มาอยู่ในแบบว่าส่วนหนึ่งในแบบคอนเสิร์ตครั้งนี้ในแบบความทรงจำครั้งนี้นะครับเอาจริงผมอะรู้สึกว่าผมมีความบังเอิญกับรุ่นสามอะไรหลายอย่างมากเลยแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆครั้งแรกที่เจอกันก็นั่นแหละเนาะเปิดตัวใน เธียเตอร์ รอบสื่อ เอ็น ไฟว์ บี ที เลยนะครับผมรุ่นสามครั้งแรกเนาะหลังจากนั้นก็มีหลายงานที่เราแบบบังเอิญได้โคจรมาเจอกันอะอย่างแบบว่าคอนตอนแบบเดบิวต์รุ่นสามก็บังเอิญสุ่มได้อ่ะสองร้อยคนผู้โชคดีที่ได้นั่งด้านในเนาะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตอนนั้นตามตรงเลยสารภาพเลยว่าก็ไม่ได้มีโอชิหรือคนที่จะตามจริงจังเว้ยโอเคอาจจะมีแบบสนใจน้องปาเอย่าบ้างเนาะเออแต่ก็เหมือนแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะก็ได้มาเจอกันแล้วเหมือนแบบมันมี moment ต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายอะอย่างแบบงานเปิดตัวไซโยนาราคอที่เป็นเหตุการณ์ moment ที่ทำให้ผมแบบ เริ่มมาตามปาเอย่าจริงๆจังๆนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเลยเนาะเออคือถ้านับไทม์ไลน์รุ่นสามมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ประมาณสองงานที่ผมไม่เคยมีส่วนร่วมเว้ยก็คือภาพยนตร์ First Rabbit เพราะอย่างที่บอกเนาะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตามใครจริงจังก็เลยไม่ได้สุ่มแล้วก็อีกงานหนึ่งก็จะเป็นงาน Janken ครั้งแรกเลยเนาะที่รุ่นสามมาแสดงครั้งแรกนะผมนั่นแหละหลังจากนั้นคือมีผมแบบอยู่แบบโอ้โหทุกงานเลยทุกคนจากที่ไม่เคยคิดว่าจะมาตามรุ่นสามจริงจังอะไรมาเนี่ยปัจจุบันก็เป็นไง มีคามิรุ่นที่สามมีโอชิรุ่นที่สามแล้วก็ไหนก็คลิปรุ่นสามแล้วก็พูดเลยแล้วกันก็มีคนที่แบบสนใจเพิ่มนอกเหนือจากนี้ด้วยมากกว่าสองคนอะไรประมาณนี้เนาะเออคือเราไม่เคยคาดคิดเลยซึ่ง แล้วคนที่เราสนใจเนี่ยก็มีแต่รุ่นสามที่แบบว่าคิดว่าจะโอชิเพิ่มอะไรเงี้ยเออไม่มีรุ่นอื่นหรือไม่มีวงอื่นเลยมันเลยเหมือนแบบเอ้ยเราก็ดันผูกพันกับรุ่นสามโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยแล้วก็เหมือนแบบเราไปอยู่ในแบบ วงจรรุ่นสามแบบงงๆเหมือนกันนะผมนั่นแหละผมเห็นพี่เชยยังชมกับป่าเองแล้วว่าแบบเออมันดีมากการ โชว์ครั้งนี้เขาแบบภูมิใจมากเลย ผมเองในมุมมองคนดูก็รู้สึกว่าภูมิใจมากแล้วเขาสามารถแบบนำทัพ BNK โฟร์ตี้เอท ไปได้ต่อในอนาคตแบบไม่มีอะไรต้องกังวลเลยเว้ยทุกคน ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับหลังจากนี้ก็อยู่กันไปยาวๆนะครับผมก็ นี่ก็เป็นความรู้สึกในการที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตรุ่นสามมาทั้งหมดคร่าวๆนะครับผมก็เนี่ยรีวิวของที่ได้จากการซื้อบัตร สองพัน มาได้เลยแล้วกันเนาะนี่ก็จะเป็นแท่งไฟรุ่นสามนะครับคือไอ้สายเนี่ยมันไม่ใช่สายของเขานะครับเขาเขามีแค่แท่งไฟนะทุกคนแล้วก็มีถ่านให้นะครับสายเนี่ยผมเอามาจากอันเก่านะทุกคนซึ่งอันเก่าเอามาแต่ว่าถ่านหมดพอดีก็สกรีนไปคำว่า The Rabbit เนาะเป็นชื่อคอนเสิร์ตแล้วก็สีประจำคอนเสิร์ตนะครับถ้าเป็นคอนเสิร์ตอื่นก็จะแยกกันไปตามธีมสีนั้นๆเนาะมันก็สว่างดีนะทุกคนผมว่า เนี่ยก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย คือลูกเล่นอะมันเหมือนกับที่ผมใช้อันนี้อยู่เลยเว้ยแต่ที่ต่างกันก็คือน่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับเพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าวัสดุมันดีกว่าแบบไอ้ตรงด้ามจับอะ พลาสติกมันจะมีความแบบแข็งแรงกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันจะเหมือนแบบพลาสติกมันจะบางกว่าเว้ยมันเหมือนพลาสติกของเล่นนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ของเล่นแบบ no name อะก็ใช้ได้อะแล้วก็เป็นแบบว่าที่ล็อกหนีบนี้นะผม ดีแล้วเพราะว่าถ้าเป็นน็อตเนี่ย แฟนคลับบ่นผมพูดเลยเออจะเอาที่ไหนมาขันเนาะแล้วก็ผมยังไม่ลุ้นรูปเลยเว้ยคือพี่ๆคนอื่นอ่ะเขาไปดูคอน ซี จี เอ็ม กันเว้ยเขาก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วซึ่งพี่พี่ชายผมพี่เซอร์นะครับก็โอ้โหโหดวงดีไปแล้วผมได้ลายเซ็นด้วยทุกคนเออก็ไปดูกันได้ในช่องเพชรภูนะครับผมนี่เรามาลุ้นของเรากันดีกว่าโอเคนะทุกคนลุ้นนะ เฮ้ยผมเห็นชื่อแล้วอ่ะโอ้ไม่ได้ลุ้นเลย ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ได้ไง เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเป็นพี่ชายผมวิ่งกระโดดโลดเต้นไปแล้วเว้ยแต่ผมอยู่คนเดียวผมอายเขาเนี่ยตา บี เอ็น เค ก็นั่งฝั่งตรงข้ามผมก็มองว่าเอ๊ะไอ้นี่มันทำอะไรคนเดียววะ ตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวผมไปหากรอบแนวนอนเลยแล้วผมใส่ขิงห้อยแล้วเว้ยทำตัวไม่ถูก ชีวิตผมจะมีดวงคนมันจะมีดวงกับเขาอ่ะทุกคนเออวิ่งเขียนไม่ตื่นเต้นว่ะ เอาตามตรงนะผมเป็นคนไม่ค่อยรักษาของเว้ยผมแม่งจะถือเหมือนแบบ adventure อ่ะวันนี้ไม่ได้แล้ว เก็บอย่างดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตามหากรอบเนาะเออเดี๋ยวเก็บกล้องเลยดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยไหนๆพื้นที่มันก็โล่งแล้วเดี๋ยวพาไปดู ป้ายไวนิลบรรยากาศดีกว่าเนาะว่าเออเขามาตั้งอะไรกันบ้างเพราะว่าไองานเราเนี่ยที่ผมต้องมาถ่ายหลบมุมกำแพงตรงเนี้ยเพราะว่าเขาแบบเอา trading zone อะมาย้ายอยู่ในชั้นเดียวกันกันหน้าฮอลเลยเว้ยทุกคนมันเลยจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็คนมาดูคอนมันก็เยอะทุกคนเข้าใจ feel ใช่ไหมเออมันก็เลยเหมือนแบบมายืนออกันอะแล้วผมก็ไม่มีที่นั่งถ่ายคลิปเว้ยแล้วมันก็วุ่นวายไงเออแต่นี่แบบคนมันก็เริ่มลงแหละเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศกันดีกว่าเนาะว่าแบบเป็นไงบ้างนะครับผม อันนี้เป็นบูธเรียกว่าไงอะ backdrop ใช่ backdrop ในการแบบถ่ายรูปนะเป็นโปสเตอร์ตามที่แบบว่ามีการลงโปรโมทเลยนะทุกคนนี่แล้วก็นี่ครับคามิผมนะครับผมนี่น้องแพนเค้กแล้วก็นี่คนที่เราเพิ่งได้ เอส เอส อาร์ เป็นไง คุยโม้ได้เลยมันจะมีสักกี่ครั้งในชีวิตวะที่แบบว่าเราเปิดได้ เอส เอส อาร์ ไว้ทุกคนเราหาแบบว่าไอ้นี่เดี๋ยววะ backdrop คามิแล้วก็โอชิของเรานะครับอันนี้เจอของปายย่านะทุกคนอยู่ตรงแถวๆบันไดนะครับแต่ว่านี้มีตั้งอยู่อันเดียว อันนี้มันเคยเห็นแล้วเนาะในงานจับมือที่เราเคยมาถ่ายกันนะครับผม เอ๊ะ แพนเค้กนั่งตั้งไหนวะ เอ้า หรือเขาเก็บไปแล้ว อ๋อ นี่ไง First Rabbit ของปาย่าตรงนี้ก็มีนะทุกคน บ้านน้องแพนเค้กน่าจะเก็บไปแล้วมั้งเพราะนี่มันก็ เออมันจะทุ่มหนึ่งแล้วอะทุกคนประมาณทุ่มหนึ่งแล้วหาไม่เจอครับของน้องแพนเค้กก็ทีเนี้ยมันจะมีข้างล่างชั้นล่างเว้ยมันจะมีอ่าเรียกว่าเป็นโปรเจกต์วันเกิดของบ้านน้องโมเน่ที่เขาจัดนะผมเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วพาทุกคนไปดูอ่าโปรเจกต์วันเกิดของบ้านน้องโมเน่ด้วยละกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะผม ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ โซนบริเวณชั้น G เนาะใช่แหละเออชั้น G แหละ Happy Birthday น้องโมเน่นะครับผมก็ไล่ตั้งแต่ทางเข้าเลยละกันเนาะก็จะเป็นภาพ แกลเลอรี่ต่างๆของน้องนะครับอันนี้ก็เป็นชุดเพลงอีวาเกะเนาะก็ไล่ไปนะครับผม นี่น่ารักมากอันนี้น่าจะสยาม ใช่หรือเปล่าใช่แหละเฮ้ยอย่างนี้ดีนะแบบเฮ้ยไฟส่องลงมา นี่ท่าเริฟ ไง เฮ้ยอันนี้ผมรู้เลย โมจิกี้เพราะว่า <laughs> งานนี้เราไปถ่ายคลิปกันมาเนาะก็ไปดูได้ตรงตัวไอมุมขวาบนนะทุกคน เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนกันเว้ยคือเราก็อยู่ในนี้เหมือนกันอ่าเป็นวันถ่าย เอ็ม วี สัญญาณะนะครับผมด้านข้างมีอะไรไหมอ๋อ มีครับมีคนหล่อเท่ในกระจกไว้ทุกคนไงธรรมดาที่ไหนเรามาดูรูปกันต่อดีกว่าเนาะโพลารอยด์นะครับผมที่ถ่ายมาในงานต่างๆโอ้ยไม่ต้องโฟกัสหน้าผมสิเป็นรูปงานต่างๆนานาเนาะหมีนี่ไม่น่าเกี่ยวนะครับนี่แล้วอันนี้ก็งานกีฬาสี น้องอยู่สีเดียวกับผมเลยนะทุกคนสีฟ้านะครับเพราะว่าน้องปายาก็อยู่เนาะโมเน่ชื่อจริงชื่อพาริตานามสกุลลีเลออะไร ขอโทษครับผมไม่รู้จริงๆจำได้แค่ชื่อเพราะว่าไปดูรายการของรับทราบมาแต่รู้แค่นี้จริงๆนี่แล้วก็แบบเป็นที่นั่งเราก็ถ่ายรูปได้นะครับ Happy Birthday โมเน่ นี่มาดูตรงนี้ดีกว่า สวยมากเลยเป็นไฟถ้าทุกคนรู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้ออะไรกับชีวิตนะผมให้มาตรงนี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ มาเติมไฟครับเป็นไงอะไรวะเนี่ย เราไปดูรูปกันต่อดีกว่านะมุกอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เข้ามานี่เหมือนแบบ beauty blogger มากกระจกก็นั่นแหละก็เป็นรูปต่างๆเนาะของน้องโมเน่นะครับก็สวยงามครับทุกคน มีนี่นะฮะ หลากหลายมุมนะครับเดี๋ยวผมเก็บ insert ให้ทุกคนได้เห็นอีกทีเนาะ อ่าตรงนี้ น่าสนใจครับผมเป็นการเขียนข้อความอวยพรน้องโมเน่เนาะมันจะมีโน้ตให้เขียนตรงนี้ครับทุกคนเอามีให้โพสต์ลงโซเชียลด้วยนะครับผมรบกวนโพสต์ลงโซเชียลติดแท็กด้วย อ่าโอเคแล้วก็น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วตรงนี้ก่อนทางออกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกเหมือนกัน เดี๋ยวรูปเนี่ยผมเก็บ insert ให้ทุกคนได้เห็นอีกทีเนาะ แล้วก็เป็น standee ของน้องนะครับนี่แล้วก็เป็นรูปเหมือนตอนทางเข้านะผมก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเขียนอวยพรน้องโมเน่กันดีกว่า เอ้ยผมจะวาดนิ้วสองนิ้วอะแล้วผมวาดไม่เป็นว่ะ อย่างเงี้ยจะบอกว่านี่เป็นการจับปากกาในรอบกี่ปีวะเนี่ยเรียนมหาลัยไม่ได้จับปากกาเลยจับแต่คีย์บอร์ดแปะไว้ตรงไหนดีอ่ะตรงกลางเลยเออกลางใจเลยไหม นี่ โอ้ไม่เห็น เอฟ พี ดี นะโมเน่มีความสุขมากๆครับร่างกายแข็งแรงนะครับนี่เป็นไง เกือบจะบนสุด ก็ทุกคนครับผมนี่ก็แวะมากินตีน้อยกับชาวใจเผลอนะผมโอกาสนี้จะเอารูปที่เราเปิดได้มาให้กับพี่ๆดูเนาะว่าเราเปิดได้คนไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเรียกพี่ๆแล้วกันเนาะตอนนี้คือแยกไปสองโต๊ะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีละโต๊ะนะครับผมเอาเดี๋ยวโต๊ะที่ผมนั่งก่อนแล้วกันเนาะนี่ครับฟังผมพี่ออฟพี่โอ๊ค แล้วก็ฝั่งนี้สี่คนนะครับผมไอตอนนี้ผมถ่ายคลิปพวกพี่ใช่ป่ะแล้วเปิดรูปอ่ะมีผมคนเดียวในกลุ่มที่ยังไม่ได้เปิดที่ลองเดานะผมเปิดได้ใครอยากอยากรู้ เอ้ยทำไมทั้งคนเนี่ย แทน ผมไม่คิดเหรอเฮ้ยมาถูกทาง เฮ้ยเออว่ะ ไม่คิดไม่ได้เอางี้เอางี้เดี๋ยวถ้าให้ดูทุกคนนะมันจะวุ่นวายไปเดี๋ยวให้ดูทีละคนละกันเริ่มที่พี่โอ๊คก่อนผมเปิดได้คนนี้พี่โอ๊ค พี่อ๊อฟเห็นแล้วใช่ไหม เฮ้ยพี่อย่าค้างดิ อ่ะพี่แทน สามคน
ผมบอกเลยนะผมว่าคุณต้องต้องรีวิวรายการใหม่ เฮ้ยผมว่า
เป็นโซโล่แล้วล่ะ เดบิวต์รายการใส่เลยอะโมโม ลองดู
ใช่เหรอ
เอ้ายืนยันขนาดนี้ งั้นให้พี่เพชรเลย
ดูหันไปดู หนึ่งสองสาม
เกสและลายเซ็นและลายเซ็น
ไอ้นี่เปิดได้ไอ้นี่เปิดได้
ไอ้สุดหล่อนี่เปิดได้
เอ้ยสุดหล่อเปิดได้ใช่ใช่
ผมดาให้เลย รีเฟซมีพี่แบงค์เดี๋ยวผมไปช่วยเอาโอ๊คไปเสิร์ฟคนรีวิวใหม่
รายการใหม่
รายการใหม่ผมว่าไม่รู้จะแบนยังไงแล้วตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวนะในรายการ
พอดีว่าผมไปคอนรุ่นสามมาครับแล้วมันแล้วมันซื้อตั๋วใช่ไหมมันจะมีรูปแถมมาด้วยทีเนี้ยทุกคนในตอนในตรงเนี้ยยังไม่รู้ว่าผมได้รูปใครเพราะผมเพิ่งเปิดตอนนี้พวกพี่ไปดูคอนซีเกมกันตอนนู้นเขาได้รับรู้ความจริงแล้วนี่คือรูปที่ผมเปิดได้ครับ
ไม่ได้เซ็นเหรอ เฮ้ยใครอ่ะ
เจ๊ไง
ใช่
เออเจ๊
ไม่ได้ดิพี่มาอยู่กับผมดิ
ไม่แต่เขาอ่ะเขาไม่ได้โอชีไงแต่เขาได้แต่คุณโอชีอ่ะแล้วได้ด้วย
อ๋อนี่หน้าแบนกว่า
ได้
อ๋อ
มันน่าหมั่นไส้กับคนแบบนี้เราไม่ควรมีพื้นที่เขาในสังคม
เข้าใจเข้าใจ
ขอโอกาสให้สื่อเห็นใจผมด้วยนะครับ ผมขอผมต้องการขอความเป็นขอความเป็นธรรมนะทุกคนให้ความเป็นธรรมผมนะขอบคุณครับ
อยากได้อยากได้ความเป็นธรรมนะไปขอเสียงจากเสี่ยวเว้ยสอง
ขอเสียเว้ย
เสียงมา
โอเคถือว่ารู้เรื่อง
ได้ดูไหม
ดูแล้ว
เหรอ
ดูแล้ว
โอเคไหมต้องแบนนะแบนเหรอผมผมว่าไม่โอเคพวกคุณ
ก็ช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วเนาะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อยากจะมาสรุปภาพรวมบรรยากาศสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับผมอ่าอย่างแรกเลยเนาะก็อยากจะอวยพรให้กับอ่า member ทั้งสองคนเนาะที่แบบว่ามีการจัดวันเกิดในคอนเสิร์ตรุ่นที่สามครั้งนี้นะครับก็จะเป็นน้องโมเน่กับน้องเกณเนาะไงก็ขอให้น้องทั้งสองคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอ่าพวกพี่ๆเราแฟนคลับทุกคนก็จะคอย support แล้วก็ตามเชียร์น้องๆทั้งสองคนอยู่เสมอนะครับก็ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีในปีนี้นะครับผมแล้วก็ happy ในทุกๆวันนะครับแล้วก็คอนรุ่นสามอย่างที่บอกไปเนาะทุกคนคือมันเป็นคอนที่ดีนะครับย้ำนะครับว่ามันเป็นคอนที่ดีแต่แค่ตัวผมอ่ะอาจจะยังไม่ได้พร้อมเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแบบเออร่างกายมันก็ไม่เต็มร้อยแหละเอาง่ายๆเนาะแล้วก็นี่เนาะรูปที่ได้มานะครับผมผมก็ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่แล้วนะเออเดี๋ยวจะไปหาแบบเฮ้ยเป็นกันขิงหรือเปล่าใช่ครับแต่มันก็ต้องขิงแหละเพราะว่ามันไม่ได้จะมีบ่อยๆนะเว้ยเออนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเปิดได้ เอส อาร์ เออหรือ เอส อาร์ อะไรก็ไม่รู้อะแต่ที่แน่มันมีลายเซ็นนะทุกคนแล้วก็แบบเออมีเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องในคอนนี้พอดีด้วยเนาะเออมันก็มี story เชื่อมกันด้วยนะผมน้องว่าน่าจะเหมือนเป็นกระต่ายนะเพราะมันเป็นคอนกระต่ายเนาะเออแล้วก็แบบ เนี่ยเป็นลายเซ็นน้องอะไรเงี้ยก็ดีใจครับได้ เอส เอส อาร์ มา ใบแรกในชีวิตเลยถ้านอกเหนือจากเรื่องคอนเสิร์ตเนาะก็จะเป็นแบบว่าเออการที่แบบเออได้มาเจอรวมกันของพี่ๆชาวใจเผลอเนาะแล้วก็แบบทำคอนเทนต์กันนู่นนี่นั่นก็สนุกดีนะผมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งหลักๆเลยในการที่แบบว่าเออผมมางานอีเวนท์ที่ไรแล้วมันแบบเหมือนเป็นการมาเติมเต็มตรงนี้ด้วยเนาะก็ดีใจมากที่แบบว่าได้มาเจอกับพวกพี่ๆใจเผลอนะครับผมขอส่งท้ายเล็กๆน้อยๆละกันเนาะเกี่ยวกับคอนรุ่นสามนะครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมผมรู้สึกว่าเออเป็นการแบบว่าเดินทางมาไกลเหมือนกันเนาะคือถึงแม้ว่าระยะเวลาอาจจะยังไม่ได้นานมากขนาดนั้นเนาะแต่มันก็เป็นระยะเวลาที่มันนานพอที่จะแบบพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยพวกเขาทำได้นะเว้ยจากแบบศูนย์ในวันนั้นอะสู่ถึงแบบเลขที่มันก้าวกระโดดมากกว่านี้เออมันยังไม่ถึงร้อยหรอกเพราะว่ามันกำลังเดินไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยจนกว่าจะถึงวันนั้นนะผมแต่ว่าพวกเขาก็แบบไต่ขึ้นมาไกลแล้วทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเหล่ากระต่ายน้อยฝูงนี้ด้วยละกันเนาะสำหรับ BNK48 รุ่นที่สามนะครับผมก็ขอชื่นชมครับผมสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมเข้าใจเลยว่าเหนื่อยกันมากๆแล้วแบบทุ่มเทซ้อมเต็มที่เลยรวมถึงแบบอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนาะยังไงก็มันก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วด้วยดีนะครับผมยินดีด้วยนะครับผมชื่นชมมากๆเลยในมุมมองของคนดูคนหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากช่องทางการติดตามของผมด้วยละกันเนาะก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมรวมถึง Discord ครับคนใจเผลอด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ผม Sun SN ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย